ค่ะ
เออคนก็สงสัยกัน หล่อไหม
มาก
ไม่เกี่ยวหรอกครับไม่ได้เกี่ยวว่า follow หรือ
อะไรหัวใจ
อะไรอย่าไปคิดมากเลยฮะไม่มีอะไร
ใครพลอยเขาบอกเลิก follow จริงใช่เหรอ
เขาไม่ได้ follow กับนี้
อ่า
อยู่แล้ว
เป็น friend ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น friend กันอยู่แต่ว่าด้วยความที่อินสตาแกรมพอเรามีคู่เยอะๆมันอาจจะหลุดเอง
คือไม่ได้อ่านข้อความเลยนะแต่ว่า ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยเลย ก็ไม่ซีเรียสนะครับผมก็ไม่ได้ไปคิดมากว่าเออเราพี่เขาไม่ได้ follow หรือว่าเรา follow อะไรอย่างเงี้ย
เข้าเร็วเลยครับจัง
อ๋อผมยังไม่ได้บอกเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาเพิ่งเล่นเองเพิ่งเล่นประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์เองอะไรเงี้ย
คน follow เท่าไหร่แล้วอาทิตย์กว่า สองแสน
ก็ใช่ฮะก็ปกติก็ follow ครับผม
ใช้ว่าอะไรมาริโอเลยเหรอ
ก็เดี๋ยว follow ได้อยู่แล้วฮะยังไงก็ follow ได้
อืม
ทำไรอ่ะ
จะลองดูว่ามาริโอใช้ชื่ออะไร
อ๋อเข้าของต้นหอมเลยมีดาราทุกคน
จริงเหรอ
โอ้
หมายถึงเขา follow เราเหรอ
อ่ะเราไป follow เขาอยากรู้เรื่องเขา
เข้าข่าวเลยผมขอดูก่อน
ไปที่เรื่องของน้องกัจจังดีกว่าค่ะหลังจากที่เปิดปากยอมรับว่าเลิกลากับพี่โดมไปแล้วนะคะช่วงหลังเนี่ยโอ้ยพี่โดมไม่ว่าจะเป็นข่าวกับสาวๆเองว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
บอยพิษณุไปไหน ทำไมไม่มี
มันมันเยอะก็เลยลบออก ไม่ว่าพี่โดมเนี่ยจะมีข่าวว่าควงใหม่ดาวิกาไปเชียงใหม่หรือเป็นข่าวกับนักร้องในสังกัดอ่าที่ผ่านมามีแต่ข่าวข่าวข่าวค่ะเราเจอกัจจังก็ต้องไปถามแล้วล่ะเรื่องของกัจจังกับพี่โดมนะคะให้ฟังจากเจ้าตัวแบบชัดๆกันไปเลยเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งกัจจังบอกว่างานนี้ no return นะคะพี่โดม
ก็ไม่ได้คบกันแล้วค่ะค่ะ ตอนนี้เสียใจแค่ไหนก็คือก็ทำใจทำใจได้อะค่ะ
อยู่บนบน
เออน่าจะก่อนสงกรานต์
ใช่ใครที่เรา follow ใหม่ๆอยู่ข้างบน
แต่คนก็ขึ้นไอจีเหมือนกับ
นี่ไง
ค่ะ ตอนที่เลิกกันไม่ไม่ได้จบไม่สวยค่ะ ก็ยังคุยกันดี เวลาที่หนูลงอะไรดราม่าหรือมีความสุขธรรมะ
เล่นอาทิตย์เดียว สองแสนสาม
อ่าเล่นเป็นปี
อะไรเงี้ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าหนูจะแบบไปพาดพิงถึงใครโดยเฉพาะ แต่บางครั้งมันอาจจะเป็นความที่แบบหนูเหนื่อย แล้วบางครั้งหนูเห็นข้อความพวกเนี้ยมันทำให้หนูฮึดสู้ มันทำให้หนูโตได้
มันเต็มเลยเหรอ
ตีอย่างอยากท้ายมันตี
อ๋อไม่ไม่ทราบค่ะ
อ๋อแต่แกออก
อืมไม่ทราบนะคะ ไม่เห็นค่ะ
นั่น
คือระดับพี่โดมมีผู้หญิงเข้ามาหาตลอดอยู่แล้วค่ะ ใช่ก็เขาทำได้แค่นี้หนูก็ happy แล้วค่ะ มีกระแสข่าว อ๋อไม่ได้ไม่ได้แบบ hurt เพื่อไปไปเรียนนอกอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ เพื่อตัวเองเพื่ออนาคตค่ะ นี่หนูกินเยอะกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ <laughs> ก็งงทำไมมีแต่คนทักหนูท้อง ไม่ค่ะไม่ค่ะคือเคลียร์เคลียร์แล้วค่ะ
นี่เข้าไปในอินสตาแกรมของมาริโอโพสต์เท่าไหร่สิบวันประมาณสิบวัน
อ่ามี follower กี่คนเหรอ
เอ่อมีสองแสนสามหมื่นกว่าคน
กี่กี่วันนะ
ลงไปสิบสี่รูปเองนะ แค่สิบกว่าวัน
ของเราล่ะ
แต่เขาอินเตอร์มากฮะ
อ่าเราเล่นมาเป็นปีแล้วนะ
เออตั้งแต่แรกๆอ่ะ
แรกๆตอนนี้ยังถึงสองพันสองอยู่เลย
อันนี้เก้าหมื่นกว่าเอง
อ่าสองพันสอง
เออเอาเอามาข่าวนี้ดีกว่านะฮะเมื่อวานอัปเดตเรื่องของการประกวด Miss Universe Thailand นะฮะ
ค่ะ
สำหรับสี่สี่สาวงามนะครับผมได้มีการทำกิจกรรมทัศนศึกษาไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับผมเอ่อทั้งหมดนะฮะตอนนี้คณะกรรมการก็ตัดสินและสื่อมวลชนได้ดูรูปร่างผิวพรรณโดยเหล่านางงามนะครับได้มาโชว์ชุดสวยในชุดว่ายน้ำวันพีซ
สีฟ้า
สีฟ้านะฮะ นี่ฮะทำให้ผู้เข้าประกวดดูสง่างามเรียบหรูเมื่อสวมใส่อีกด้วยนะครับหลังจากการประกวดรอบชุดว่ายน้ำไปแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยสาวงามทั้ง สี่สิบสี่ คนก็ต้องมาประกวดรอบ Presentation Show อีกหนึ่งครั้งนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่กองประกวดเนี่ยได้จัดขึ้นเป็นปีแรกเพื่อเตรียมพร้อมในทุกๆด้านให้กับเรานางงามนะฮะนอกจากนี้กองประกวดเนี่ยก็ยังได้มีกิจกรรมประกวดชุดไทยสร้างสรรค์ขึ้นในรอบนี้อีกด้วยและวันที่ สองถึงแปด พฤษภาคมนี้นะครับสาวงามทั้ง สี่สิบสี่ คนเนี่ยก็จะได้ไปเดินเดินทางไปเก็บตัวทำกิจกรรมที่กระบี่
ที่ไหนอ่ะ โอ้ยเหรอ
นะฮะแล้วก็พร้อมถ่ายวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ด้วยนะครับ
เอาแล้วรอบสื่อมวลชนเมื่อไหร่ล่ะ
จะมีวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้นะฮะและการ
แล้วรอบตัดสินล่ะ
สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ
ทันไหมอะประกวดทันไหมอ่ะ
เมื่อกี้ที่ฮือฮากันเพราะว่าคชานี่ตาโตขึ้นมาทันที เพราะว่าเป็นรอบประกวดชุดว่ายน้ำ ซึ่งรอบนี้เราก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ใช่ เราจะได้ลงคะแนนไปในตัว
ถูกต้องอ่ะช่วงหน้าบ่ายสอง
นี่
แปดโมงเช้า
นะคะ
ต้องห้ามพลาดแต่ตอนนี้ถ้าใครชอบไปงานเกี่ยวกับเกษตรเกษตรกรรมอะไรเงี้ยต้องฟังทางนี้เลยนะครับ
ค่ะกับงานมหกรรมสินค้าเกษตรคุณภาพอตกจังหวัดปทุมธานีนะคะเขาแถลงข่าวจัดงานกันขึ้นโดยคุณธเนศพลธนบุญยวัฒน์ผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรงานนี้เหล่าผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือว่าอตกยังมาร่วมสาธิตการฟัดข้าวเพื่อคัดข้าวสายพันธุ์ดีค่ะเป็นข้าวสารอตกที่มีจำหน่ายในงานราคาย่อมเยาวกว่าท้องตลาดด้วยนะคะแล้วก็ยังพาเราไปเยี่ยมชมบูธไฮไลท์จัดแสดงไม่ว่าจะเป็นการให้นมแพะ
อ่า ไฟไม้ประดับนะฮะไม้ประดับเฟิร์นนะฮะผักผลไม้อุปกรณ์การเกษตรสินค้าเกษตรแปรรูปที่เห็นกันในงานแถลงข่าวนี้นะฮะถือว่ายังน้อยนะท่านผู้ชมต้องไปที่งานจริงๆเลยนะฮะพบกับความหลากหลายของสินค้าเกษตรคุณภาพจริงๆผมย้ำเลยนะ
อ่า
คุณจะได้พบกับเกษตรกรตัวจริงที่มาขายในงานรับรองคุณภาพและราคานี่เป็นกันเองมากวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะฮะต้องให้คุณธเนศพลผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรเนี่ยชี้แจงกันเลยนะครับว่าจัดขึ้นเพื่ออะไรอย่างไรครับผม
ค่ะ ท่านคะ
เกษตรกรได้มีโอกาสนำผลผลิตที่ตัวเองผลิตจริงๆเนี่ยมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคหรือกับผู้ซื้อโดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
มันบันเทิงตรงไหนวะ
ไฮไลท์ของงานวันนี้เนี่ยเรื่องของการที่นำมีสินค้าเกษตร
เขาเป็นดารา
แล้วก็สินค้าราคาถูกจริงๆนะฮะอย่างกรณีน้ำมันพืชที่เราขายน้ำมันปาล์มเนี่ยที่ขายอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าบาท
อย่าโยนเร็วเลยนะครับโยนเร็วเลย
เอาเบรกค่ะ
เกือบสี่สิบบาทเนี่ยราคาลดลงยี่สิบเก้าบาทนะครับ
งานนี้นะครับมี มีขึ้นวันที่ สองถึงห้า พฤษภาคมนี้ตั้งแต่ สิบโมงถึง สี่ทุ่มไปกันเยอะๆแล้วกันนะครับเอาช่วงหน้าคชา จะมาพบกับเราแล้วนะครับพร้อมกับร้องเพลงให้เราฟังด้วยบ่ายสองนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเอาเสียงมา
ค่ะ ด้วยใหม่
ได้เลย
อาชาเจอเลยครับอาชาเจอเลยครับ โอเค อ่ะเชิญเลยครับ อ่ะซ้อมเลยครับซ้อมเลยซ้อมเลยซ้อมเลย
หันหลัง
อ่าพยายามอย่านั่งนิ่งนะ
ยังไง เสมอจุงเบย อยู่ใน
มันเป็น tie-in ที่อยู่ใน เอ็ม วี อ๋
อ๋อโอเคโอเค
ใช้ใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ
โอเค เราร้องอะไรดีกว่ากันนะ
ไม่ไม่ไม่คือคือตัวนั้นถูกต้องแล้วครับแต่เวลาสัมภาษณ์นี่ใช้ได้ทั้งสองตัว
อ๋อ ได้ครับพี่
อ๋อ
ดีครับ
แต่ไม่ใช้
ให้เห็นให้เห็นให้เห็นเก็บแฟนด้วยดิ ต้นหอมเข้าไปเรียนสาย พี่พี่ดูไวเลสขายไปต้นหอม
ผม ตัวเลย
เตรียมตัวครับเตรียมตัวจะเข้ารายการแล้วครับ
มานิ่งกันนะครับ
สามสอง ครับจับลุ้นหนึ่งตัวครับ
เธอเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้ทุกวัน ของฉันมีรอยยิ้มได้ ความสุขของฉันช่างง่ายได้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเธอ อาจดูเหมือนมันไม่มากมายแต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสองได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ
ขอต้อนรับสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งด้วย
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วหนึ่งครั้ง
อยากมาอีก
นี่นะฮะครั้งนี้มีซิงเกิลใหม่มาเลย
มีซิงเกิลใหม่มาครับ
บ่ายสอง
บ่ายสองครับ
ทำไมต้องบ่ายสองอ่ะ
เออบ่ายสี่ไม่ได้หรอ
ทำไมต้องบ่ายสอง บ่ายสองดีแล้วครับเพราะบ่ายสองมันจะได้คล้องจองคำว่าแอบมองถึงตอนเย็นด้วย
อ๋อถ้าบ่ายสี่มัน
มันจะแอบอะไรล่ะพี่
เออ บอกแอบฉี่
อ๋อ เป็นไงบ้างฮะอันนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วครับในชีวิต
เป็นเป็นซิงเกิลเป็นซิงเกิลที่ถ้านับเป็นอัลบั้มเดี่ยวเป็นซิงเกิลที่สองครับผมซึ่งเพลงนี้ก็ได้พี่ว่านธนกฤตมาช่วยทำ
อ่าฮะ อ่าฮะ เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
เป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้ให้
ว่านมีมีส่วนกับอัลบั้มนี้อ่าซิงเกิลนี้ยังไงบ้าง
อืม
ก็เป็นโปรดิวเซอร์เขียนเพลงเขียนทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมด อ๋อ
ทั้งหมดเลย
ร่วมงานกับพี่ว่านเป็นไงบ้างคะ
พี่ว่านเป็นคนตลกตอนแรกคิดว่าซีเรียส
ค่ะ
ฮะ
เอาจริงๆพี่ว่านก็เป็นคนตลกนะเฮฮามาก
ค่ะ
อืมแล้วอันนี้คือเป็นคน request เองเลยว่าต้องเป็นว่านหรือเปล่าเป็นโปรดิวเซอร์
ก็มีพี่ๆหลายๆคนแนะนำมาเอออยากให้พี่ว่านทำให้ไหมผมก็ยินดีครับเพราะว่าเป็นเกียรติมากเลยได้พี่ว่านมาช่วยทำซิงเกิลนี้
อ่าฮะ ฮะ แล้วโดนใจเราไหม
โดน
โดนเลยใช่ไหมฮะอ่า
คุยกับแฟนคลับโดนใจแฟนคลับไหมโดนไหม
เพลงเพราะมากนะจริงๆเพลงน่ารักมากว่าเอ่อ
อ่า
ฟังหลายๆคนก็บอกว่า
สไตล์ว่าอะเพลงสบายสบาย
คนก็บอกว่าโอ้โหเพลงใหม่คชาเพราะมาก
feedback เป็นไงบ้างคะชา
feedback ก็ดีครับจาก
นี่ เอ็ม วี เหรอ เอ็ม วี
ได้ เอ็ม วี ฮะ feedback จาก เอ็ม วีก็
เขาบอกว่า เอ็ม วี คุณนางเอกน่ารักมาก
ใช่
พี่ไม่ได้เล่นนี่คะชา
เอ้ย
พี่สวยไง เออ
กล้าพูดเดี๋ยวตีปาก
นี่ไงคะ
เอ็ม วี ก็เนี่ยจะเป็นหลายๆอย่างฮะปลอมตัวเป็นอาม่าปลอมตัวเป็น
เออ
เออ
ช่างตัดผมปลอมตัว
คัดเลือกเองหรือเปล่าอ่ะ
อะไรครับ
คัดเลือกนางเอกเองบ้าง
ทีมทีมเป็นคนคัดเลือก
เอาล่ะ
น่ารักอ่ะ
เราคชาเคยมาแล้วเราเคยถามไปเยอะแยะแล้ว
เออคุยกับแฟนคลับบ้างดีกว่านะครับ
ให้แฟนคลับเป็นคนถามมั่ง
ใช่จะถามคำถามกับน้องกระชาดีกว่าใครจะถามคนแรก
อยากถามอะไร มา
อ่าโอเค
ไปเลย
อ่า อ่าฝากฝากฝากด้วยนะครับ
โยนนะคะแล้วรับไหม
เท่
คิดยังไง ความหมายคือผมเนี่ยตัดที่ร้านหรือตัดที่เขียง
เออ
แวบแรกที่เห็นผมนะครับ
อ่า
ออกแบบเองไหม
ก็ช่วยๆกันคิดกับพี่ๆในทีมเปลี่ยนทรงผมกันดีกว่า จิ้มจิ้มจิ้มเลือกมาเป็นทรงนี้ บอกได้คำเดียวว่าเท่
หรอ
มองให้ดี
ไม่ คือถ้าทรงนี้คือขี่มอไซค์ไม่ต้องใส่หมวกอ่ะ คือแบบเป็นอย่างนี้เลยแต่เท่มากไม่แต่ผม
ไม่ใส่ จะแหวกข้าง
ดีเป็นน้องกระชาไงมันเลยดูน่ารักดูเท่ดูอะไร
ใช่ ถ้าเป็น
ถ้าเป็นพี่บอย
ตาย ตายตั้งแต่ยังไม่ออกจากร้านตัดผมแล้วอ่ะคนที่สองครับอ่าเดี๋ยวฝากไมค์ให้นะครับไม่ไปเรียนหนังสือหรอ
ยังเช้าอยู่
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้มีอาม่าด้วยเห็นใส่วิก
ได้พี่เต้นได้ออกมาเต้นด้วยกันนะ
มา
ลุกเลยลุกเลย
นี่ไงอาจารย์
อาจารย์ดูอยู่
อาจารย์ดูอยู่อาจารย์ดูทำไม
ห้าสี่สามสอง
คือเขาอย่างนี้ไม่ต้องแอบ
ครับต้องแอนไหมคชา
พี่บอยเข้าขั้น
อ๋อ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ฮอลล์ครับอยากจะให้ทุกคนมาดูจริงๆเพราะมันสนุก
อ๋อ สนุกมากนะฮะจะได้มาเห็นความน่ารักของน้องคชาและน้องเต๋า
ครั้งนี้เราจะมากันแบบเท่ๆเลย
นี่ แค่นี้เท่ไม่พอเหรอครับ
เปลี่ยนทรงผมหรือเปล่าถ้ามาแบบไม่ได้
เออไม่แน่รอดูแล้วกันครับ
อ่ะยังไงก็ฝาก
อาจารย์เขาจะตีฟาร่ามาเลย
ไว้ เปิดหน้าผากมั่งนะฮะก็อย่าลืมติดตามผลงานน้องคชาได้บ่ายสองนะฮะกด
เพลงก่อนหน้านี้ก็น่ารัก
กดสองสี่ตัวโทรออก True Move
ครับครับผม
ค่ะ
นะฮะโหลดเพลงบ่ายสองมาอยู่ในมือถือเขา
ค่ะวันนี้ขอบคุณคชานะคะ
นะฮะ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคร
น่ารักเอาตบมือัให้ตัวเองค่ะ
บ อ่ะช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้ารอยแพรไอเดียนะคะเรามีพิซซ่าหน้ากระเพาะเพาะไก่กระเพาะ จากเชฟนิดารออยู่ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
อ่า